เอามาหอยมันหลาย ยังมาห้องกันได้ เราไปตกแต่งหอยหนังงามข้างหลัง แม่บอกมันจะมาฟัง
คั่วกีดีๆเด้อเด็ดกบเด็ดปีก
เออก็กระท่อมมาเด็ดเนาะอยู่เด็ด
คั่วแล้วก็ตำป่น หัว ป่นแซ่บๆเด้อ
โอ้ละ กันเป็ดก่อนกันหูอยู่
เคยป่นบ่เจ้า
ฮะ
เคยป่นบ่
เฮ้ยเฮ้ยกลัวมันแห้งแล้วก็ป่น
เออ
คือป่นกบป่นเขียดป่นปลานี่ล่ะ
แม่นบ่
แม่นกันเอาปีอำหรือมันออกซะก่อน
บ่ต้องเอาเหลวครับเด้อเอ้ยบ่ต้องเอาน้ำใส่หลายเด้อ
ไม่ต้องเอาใส่แล้วแล้วน้ำไม่ต้องเสื้อแล้ว
ป่นแคนๆนะ ตำแก้วอะแม่ตำแก้วอะแม่ ตำแก้วจักรจันทร์คือตำแก้วแม่งแข้งอะนะยาย
แก้ว เออ
เขาไม่ได้ใส่น้ำ
เออหั่นล่ะ
ไม่ได้เสื้อน้ำแล้ว หาเขาก็กินซุปจักรจันทร์ยามนี้นะ
สุกแล้วเนาะ
แต่ก้าวว่าห้าบ่กินดิบบานเฮาค่ะ
ขัวแล้วมาตำตัวนั้นไม่ใช่นะ
เออโคสะก้อนยังตาม
ตามนี้ถึงว่าส้มมัน
อืม ตุไปอัน
ถ้าใส่มันบ่หอมถ้าเจ้าบ่กวนสิบ่หอม
บ้านตัวปฏิจ้ะ อืม
ยางมีคนในบ้านแล้ว
แล้วถางปาน
ถ้าเราต้องใส่เขาแม่ต้องนี้ไปใช้เหรอ เตียงไหวจะต้องยังยางลืม
เอา
แต่มันหายใส่ไก่อ่ะ
โทรศัพท์เจ้า มึงรู้เราบอกให้เราเฮาไปซื้อเราก็บ่ยกตังค์ไงพี่น้องเบิ่งเอฟพี่เด้อเด้พี่เด้อ
ผู้ใดเอาเงินมา ยาที่ได้บาทเจ้าแค่ไม่ได้
ฮะ
ใส่ไก่หน่อยครับเทปดำ
เอาสักบ้าง
เดี๋ยว
ให้มันใช้งานได้เลย
ขี่รถกระบะเจ้าเนี่ยไป
เขาเอาอย่างมันตกแต่งให้มันงามเนาะ
บ่ ขาย
ฮะ
สักบาท
เอามาจาก อีกสองมื้อน่ะย่าชี
นั่นแหละกันเห็นอยู่ค่ะผมล่าเลย
ผมล่าแล้ว
ล่าไปสายผม
แล้วไปใส่
เอาตัดออกเนาะ
ผมล่าแล้วเมื่อวานนี่เห็นชิดบ้ามือเบ้าชิดอันบ้าบ้านนาอัน
ผมล่าออกจากหัวแล้ว ถึงเอฟซีให้ขนาดนะบักทิพบวบบัก
เด้งมา
บักกันนะ
<laughs> เอฟซีให้บ่
แบบ คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์100%เต็มไหมวะ
บ่
ปากมึง
เออบักภาคแน่บักผีปอบบักไอ้
อ้าบ่
เอียงก็บักผีบ่อยาก สารพัด
บ่ ผมลาแล้วติ
ก็เตือนอะไรกันเห็ดคลิปมันมาหลาย
ผมลาจำปาดงบ่
เลือกทับคลิปนอกมาก่อนคนเห็ดคลิปแล้วนี่
ที่โคกินมองเลอะมือเลอะตอนอันนี้นะโคกินตอนเที่ยงหรือตอนแรงอันนี้ ตอนใด มื้อแรงบ่
พอเสียงหรือเปล่า
มันไม่กินข้าวอะบอกชีดมันกินอาหารบ่
กูไปซื้อนี่มันต่ออันนี้แล้วมัน
เออกันเองค่ะ
ยืมเทปดำน้ำเด้อ
ซื้อร้านต้นนี่ล่ะ
ยัง
น้ำจิ้มมันเด้
น้ำจิ้มมันก็อยู่หันละอยู่เหลืออยู่แต่นะฮะอยู่แต่ตู้เย็นนะแล้วกันเอาไว้หันละ ไปก็เอซุกี้แล้วแล้วต้มสมอแล้วก็ เอาน้ำจิ้มมันอันนั้นเลย
พ่อปะ
เออขนาดนี้ก้อนกันเอา
พ่อ
แม่เท่านี้หันคางเส้นตกบ่
ฮะ เอากระหันทางไหนก็ได้หันทางทิศเหนือตัว
เออ มันตกอยู่ข้างค้างบ่เนี่ย
เปรี้ยว เปรี้ยวอะไรเปรี้ยว
นั่นแหละเลี้ยงกันไว้เลี้ยงกันไว้ เลี้ยงเป็นบ่
ไอ้เปียมันแห่งสาวปลามาเลี้ยง บาดนี้ก็จะมีคนเบิ่งบาดนี้มันอยู่ข้างหน้าแล้ว
ป่าก็ซื้อลบก่อน100
บางงานเราหนึ่งซื้อมีอีกร้อยนึง คืออยู่ย่าอยู่ละมั้งอยู่หมองนี่
อะแม่หอยนี่หอย หอยอันนี้นะ
หอนนี่ก็มีนั่นก็ห่มใหม่แล้ว
หอยหีบ มีหอยหีบหอยอันที่บ้านเฮา
ต้นนั้นก่อนนี่ฮึ ต้นนั้นก่อน ต้นพุทราบ่ต้นนั้นก่อนว่าเขาเอิ้นนะราชพฤกษ์บ่
นะ ชัยพฤกษ์
พญาพฤกษ์บ่ราชพฤกษ์เอาตันละบาทนี่กัน
ราชพฤกษ์กับหมดแล้วยอดกรุงเทพหมดแล้ว
อยู่ที่ซื้อผ้าของสิ
อันนี้ก็ เปลี่ยนจุดนะคะแม่ธรณีใหม่
ไปสิ
อยู่ข้างหน้า
เอาใจไว้สักก้อนมันเดี๋ยวนั้น
เฮ็ดเป็นบ่ปะเนี่ย
แล้วมันสิกลับมองเก้าได้บ่บ่ายตอนที่แรกบ่ายทายไว้นะ มันจะจำได้บ่แล้วตอนดึงออก ทางทิศเหนือพี่แอน ทางทิศเหนือ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อุ้มไปอุ้มไปมาไปทางนี้เอาไป
เขาเปลี่ยนแม่ธรณีแล้วให้ถือรางวัลที่หนึ่งบาทนี่นะ
อุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป อุ้มอุ้มอุ้ม
เออ
อ่ะคู่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งไม่ไปไหนแล้วอยู่ตรงนี้แหละเขาเปลี่ยนถือทิศถือทางแล้ว
ถึกแล้ววันนี้เมื่อ
เอาไป
เดี๋ยว
งามยามดีเศรษฐีร้อยล้าน
ตั้งมันตรงแน่น่ะมันตรงกล่องมันแน่มันจะเอียง
เมื่องามยามดีเศรษฐีร้อยล้านมาแล้ว
เอ๊ะ
เอา
เร็วโอ้
ยัง
เศรษฐี
เอา
12 ล้าน
ตรงนะ
ยกยกใส่ยกใส่
มาแล้ว
เร็ว
ยกใส่
เห็นบ่ห้อยตองมันน่ะ
ยกใส่ยกใส่ยกใส่
เห็นบ่ห้อยตองมันน่ะเออโอเคแล้วโอเคแล้ว
ยกใส่ยกใส่ยกใส่ ยกใส่ยกใส่
เดี๋ยว
ยกใส่ไป
เศรษฐีแล้ววันนี้นะ
เดี๋ยว
เมื่องามยามดีเศรษฐีร้อยล้าน
มันไม่หนักไม่รู้หนักเบามาก
เราทำทาสื่อดอก
ฮะเบามาก
ตัวแบบ หุ่นเป๊ะเบามาก
เอาแย่ให้พี่หน่อยลูก
มันเป๊ะเบามาก
เอาแย่หน่อยเร็วเอาแย่แย่เข้ามา
ให้ตรงให้ตรงให้ดีนะเอาใช้สายมันตรงกับไอ้ข้างหลังอ่ะ
เอ๊ะ มาขยับ
จะได้ต่อกันได้
โอ้มันจะเลื่อน
เฮ้ยอะไร
เจ๊ปัญญาเนาะ
อาชีพเอ้ยมาเอ็ดดูห้างเธอได้ไหม
แย่มาถึงกู
หัน
นั่นแหละเนี่ยเอียงซ้ายเอียง
จับไปก่อนยายจับไปก่อน
เอามาจับไว้เลยพ่อถือค่อยแล้ว
ขวาอยู่หันละ
ถือค่อยแล้วพ่อไปหันดู
นั่นแหละให้เจ้าแหละเจ้าของนะ
บ่เคยเย็นเนาะ
เอาไว้อยู่บ่เจ้าน่ะพร้อมกล่องคนได้
มา
เอาไว้ที่อันนี้นะ
เอาเลยเอานี่มันเด็ดกัน
ว่าคนเจอวันที่หนึ่ง
เอานี่
เออถึงรางวัลที่หนึ่ง
วางเสียบได้ทำไม
เอามันเสียบแบบไหน
12 ล้าน ส
เสียบแล้วก็
กระ
าธุ
เสียบลงเลย
เสียบลงหู้นี่นะ
ลงหู
เขาจะตั้งหู้ไว้ให้ละนะ
บ่
เออเสียบลงเลย
หันมาทางพี่เด้อบัดนี้เด้อเนี่ยมันตกมันไหลลงนี่มันวนกลับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มึง
เอาวางลง
อันนี้มันคือเดินมาข้างหลังกับข้างหลัง
เออ
มันคือว่าขึ้นมา ต่อกันแบบนั้น
มันสิมีน้ำอันเดียวนี่ขึ้นมานี่ลงนี่ลงนี่
สายอีต่อกันหมดนี่
แม่น
แมนมันหัก
มันขาดบ่
เอาไปซื้อมาใหม่
มันต่อไหม
ซื้อมาใส่ซื้อสายยางรุ่นเนี่ยมาต่อไหม
โอเค
สายยางมันกรอบ
รุ่นใดอันนี้ก็รุ่นใด
จัก
เจ้าก็ฮักไปฮักแล้วก็ไปให้เขา
เจ้าก็หักไป
ย้ายมาไว้ตรงมุมนี้ทางเข้า
เบิ่งเลย ถอดนี่ก็ได้
เออถอดนั่นก็ได้
อืม
สายยางรุ่นนี้แหละ
ไปซื้อห้องวันนี้นะเฮ้ยเอารถ
โอมพอดีเลย
เออรถบ่มีอันนี้รถเท่ากันได้เขาไม่ไปใช้ดอก เอาน้ำมาเติมมานี่ เดี๋ยวนั้นมันก็ยังพี่อยู่ไกลค่ะนะ มันก็อยู่ไกลกับวันนี้แท้ มันสิไหลจังไดล่ะ
มันติเกี่ยวหยังคนละมอเตอร์ไหม
ย้ายมาที่ใหม่เฮงเฮงรวย
ฮะ
คนละมอเตอร์ไหม
รวย
มันไม่อันเดียวกันบ่
นะคะถูกรางวัลที่หนึ่งแน่ๆ
บ่มอเตอร์อันนึงก็อยู่นี่เนาะ
เอาเวลาน้ำมันก็บ่ออก
อันนี้น้ำตกคนละน้ำตกดิ
มันแม่นบ่
เออ
เราจะรวยแล้ว
มอเตอร์คนละอันดิ
แม่นบ่ผิด
อยู่ที่ทางแม่ธรณี
แม่นถูกต้อง
นะคะ
มอเตอร์อันนึงอยู่นี่มอเตอร์อันนึงอยู่ใต้ฐานหั่น
บ่ก็ได้ว่า
แมน
อ๋อนี่ไหลตกลงนี่คนละอันบ่
สวยมากสวยมากมุมนี้
คนละอัน อันนี้ตั้งหากดิ
บ่
แมน
ไม่
น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
เอาใส่น้ำบาด เอารถเขามีรถเป็นบ่
ขยับปะ มีรุ่นนี้นะ
เขามีรถ
ถ้าบ่ได้ยินเลยบัดทีนี้
โอ้เขามีรถ
ให้ยาชีแล้วมีบ่
เอาน้ำมันหล่นแล้วเด้อเปรี้ยวเขาจะไม่หล่นเด้อเพราะว่าเขา
มีสกูตเตอร์
ใส่น้ำแล้วใส่น้ำแล้ว
จะล้างอ่างเขาพร้อม ล้างอ่างออกทำความสะอาดเลย
อืม โอเค
มันจะไก่ใส่กัน
เดี๋ยวไอ้ ที่บอกอย่างหนึ่งเด้อ เจ้าเบิ่งสายไฟเด้อ
อันนี้มาพันแม่
อันนี้มาพันเด้อนี่เด้อ ตายแอมแซมเด้อนี่
อืม นี่เขาเอ๊ะ
เย็บดำมันจะดำ
ไอ้
ใจสัก
มันจะดำ
มูดใส่ขวดอยู่เด้ว่าแม่นเหรอ
คน
เออตะกี้มันไตขวดไว้
บอก
ขวดอันเก่าด้วยค่ะ
เอาขวดมาใส่ไปเถอะนะ
เตรียมมาพันไว้ก่อนอาศัยมันก็จะไปทอดกันตัวนี้
ลองเสียบปลั๊กให้ซิดเบิ่งดู
เดี๋ยว เออเสียบมันกระตาย
ฮะอย่าใจเย็น ใจเย็นละ
มันก็ซักข้างนี้ได้ซิดซักข้างนี้ก็โจ้
ถึงขนาดที่ฆาตกรรมกันซะแล้ว
นี่เขาก็ซื้อปลามาเลี้ยงได้ป่ะ
นั่น สมกับเป็นคนเลี้ยวของไออีหลีตัวนี้
เอาล่างในบ่อนี่ ยังงามล่างเพิ่นเลยล่างโอ้ยเงินแสนเงินล้านมาได้ป่ะ
ได้ล้างล้าง
เราต้องแต่งหน้าให้เราใหม่
โชคลาภ
ฮะ
ซื้อสีมาแต่งหน้าให้เราลิปสติกมันลอกเลยมันรุดเลย
คือปกติเพิ่นต้องแบบถ้าพระแม่ธรณีนี่กับเพิ่นคดีแต่งเครื่องแต่งองค์ทรงเครื่อง
สวย เพื่อนสีน้ำ
เปลี่ยนใหม่
สีน้ำแบบติดเต็ม
สีบ่
เอานี่
เลยถ้าได้เปลี่ยน
เอาล้างเพิ่น ล้างเพิ่นมันซะก่อนนี่ล้างแขนล้างขาเพิ่น
แม่ธรณี
เอาไป
ล้างผมเพิ่น
เบิดละ
เป็น
มันสิบ่ครบไปหมด
เออถ่ายแล้วเบิ่งกล้องบ่หั่นน่ะ โอ้ไม่แง่อันนี้แม่ถ่ายแล้วกล้องความยุ่งสิแม่พี่น้องเอ้ย
กันก็บ่ได้คำแล้วกันว่าสีสามถามโตอยู่
เอาน้ำมึงเต็มนี่มันล็อกมันบอก
เห็นไปตัดผมเอ็ดรอใหม่นี่ เฮ็ดทรงผมใหม่รอก็เก่า
คนมันหล่อ
แม่นบอกอันหูนี่เนี่ยค่ะ
ไปแล่นอีกจัก10รอบนี่สิได้
คนมันหล่อ อ่า
หุ่นดีกว่านี้นะจะมาบ่มีแตงโม
เจ้าจะมาเว้าข่อยนะข่อยหูอยู่ว่าข่อยอ้วนนั่นน่ะมื้อนี้ข่อยกินก้อนได้บ่เดี๋ยวมื้ออื่นข่อยสิลดดอก ห่วย
กะสิโคตรจักรยานให้กินวันนี้
เออปนจักรจันทร์ให้ข่อยกินหั่น
<laughs> วันนี้กินก้อนบ่
ว่าอยากจับก็เสียบไว้ในหิ้งก็ได้ เสียบไว้นั่นเลย
อ๋อเต็มหูไม่ใช่หลงมาอันบอก
เออมันยังอะเต็มมันนั่นนะ
อันนี้ก็ล่างบ่ตะบายล่างอ่องล่างอ่างไปน้ำมันหล่นไปเลยก็เลยไปดอนน้ำมัน
คือน้ำคือคอยเนาะ
ปล่อยใหม่มาหอยงามๆ
โอ้นี่เดี๋ยวมีกระโปรงน้ำสวน